วันนี้มาถึงวัดกันแล้วก็ทำบุญทำกุศลกันนะจ้าโยมจ๋าวันนี้อาตมารับติดตั้งรางน้ำโอ้ย
โอ้ย
ผู้ใดเนาะ
ไกลไกลๆเนี่ยนะ
มันคนละขั้นแล้วล่างน้ำนั่น
มาแล้วพ่อใหญ่บ้านเพิ่น
คือเย็นสบายเถอะเนาะห่ม
สบายจ้ะ
พ่อใหญ่บ้านมาลอง
หุงเฮืองเหลืองเหลื่อมเถอะเนาะ
พื้นที่เลยครับ
เพิ่นมาทีหลังเพิ่นเลือก
พุ่นน่ะ ล่างอีหยังล่างอีหยังน่ะ
โอ้ยร่างกระดาษ
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี
<laughs> นี่แหละเจ้าของร่าง
อืม
ยก
ลำโพงก็ติดเลยลำโพง
แกมาให้ลำโพงกับเขามาให้เดี๋ยว
อ๋อมีลำโพงด้วย
มีเวลา
มีลำโพงของ
ป
จะเอาไป
รถตู้เลย
าด
ติด
แกะออก
ให้ลำโพงด้วย
จากรถโตโยต้าเลยเหรอ
ก็นั่งบ่นอยู่นี่แหละทำไมให้แต่กระทะมาทำไมไม่ยกรถให้เลย
เครื่องเล่นด้วยเปล่า
เอา
ไปวิ่งยังไงวะเนี่ย
ไม่
<laughs>
ก็ได้กระทะใช่ไหมเดี๋ยวน้ำมันกับไข่เดี๋ยวไปซื้อมาให้
มันทอดไม่ได้มันไม่รู้
เอา
โอ้คนละกระทะแล้วนะ
โอ้แต่คนละกระทะเหรอ
โอ้ยห่อนเว้ย้
โอ ยมี
โอ้ย
โอ้
แสงอาทิตย์นะช่วย
เออ
ให้มีพลัง
โซลาเซลล์โซลาเซลล์
ไปบ่ต้องครับ
รถบาน
เนี่ยผมยังไม่ได้เก็บสายไฟเลยเนี่ย
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วไปลำน่ะ
อยากเก็บสายไฟยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย
ถ้าคอยถือเลข3ตัวซื้อแอร์เจ้าตัวหนึ่ง
โอ้ย
แอร์แบบตั้งไหม
สาธุให้ถึงนะ
เอาเลข3ตัวงวดสิมานี่
ให้ค่อยถึงน้ำเลยนะ
คอยซื้อ709
งวดเนี่ย
ป้ายขาวขั้นนี่
อ๋อมาแล้วมาแล้วมา
ป้ายขาวมาแล้วแต่ยังไม่ไปติด
เอาเลย
ไม่ติด
ใช่72709
72 70
2709
2709
เอามันมี3ตัวติ
4ตัวเนาะ
2709
โอ้ 2
2709ถ้าออก 2709ซื้อแอร์ให้เลยตัวหนึ่งเกือบหมื่น
2 7 0 9เว้ยมันก็ทะเบียนรถ
9
คันนี้คือกันต้น
นี่ก็09อยู่นี่ พ่อใหญ่โจมานั่งพ่อโจมานั่งหมู่บ้านนี่มาถือ
เดี๋ยว
บ้านนี้เจ้า
รถนี่
เปิด
เอา
ว้าว
อันนั้นมาใส่คันนี้ให้มันเหมือนกับ
เออ
เชื่อมอะไรกันสักอย่าง
90เหมือนกันเหรอว้าว
อ่า
เลข90ออกดูดูเลย
แม่น
แม่น
0990ออกดูเลย
แม่น
อ้าว สุดปังแล้วคันปิกอัพ2590
เอ็ม
ปาด
ป้ายดำ
ป้ายแดงป้ายดำ
บัดนี้
ป้ายขาว
รถบอสโจได้บัดนี้56ด้วยน่ะ
อุ้ย
2590มาจะไปเอาพร้อมกัน
อันนั้นนะ 2709
09อันนี้2590 เน้นเลย20990
2590 เออ
มีแอร์มีมาเลย
นะไม่ต้องแทงดุเลยแทง
ถ้าแต่
0990
0990พอซื้อลอตเตอรี่ไว้ในเด้อ พี่มอด
ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะจักใบสองใบ
ซื้ออยู่เสี่ยงไว้เสี่ยงไว้
2725 ด้วย ใกล้กันอีก
เอ้ยมื้อแลงนี่
2725
เอาไก่บ่วะพ่อหมอด ไก่ให้กินเด้อ อบแม่
เอาย่างไก่
นี่อย่าแถวนี้เลยก็ได้นี่
นี่ย่างนี่ก็ได้
เนาะ
นี่ไม่
แม่น
อันนี้ก็ที่บอดได้นี่
แม่นครับมองบอด
แม่นบ่
แมน
แม่นครับตัวนี้แหละ
แล้วก็อันนั้นก็แมน
โอ้ยขันหูสิข่อยมาจอดนอนหมองนี้แล้วนี่
เอา
ที่แล้วนี่ไปเฮ็ดกระท่อมใช่เลยนี่
แม่นหมดเลยนี่ไปพุ่นนี่
สวัสดีครับ ผมหมอลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
เอาละครับ ฮอด2 เดือนยังนี่
นินทาใครอีก
2 เดือนยังเกิดพ่อ
เปล่า
นินทาใครอีก
บอกว่าให้พ่อกับมอดอะทำกระท่อมแล้วก็
ได้2 เดือนยัง
อ๋อ
ทำคอนเทนต์
ได้เลยเนาะ
ได้โอ้ย
ตรงเนี้ยแต่ตรงนี้ดีนะเย็นนะ
เอา เราดี
ตาม
เย็นจริง
ติดถนนติดอะไร
ตอนนี้ครับ
ๆผมก็เพิ่งเดิน
58,000
50,000โอ
มาตรงเนี้ยครั้งแรก
พี่น้องไปกดติดตาม
นี่ยาว
แต่ว่า
ให้พ่อหมอดอีกด้วยครับนี่ 50,000 กว่าแล้ว
แล้วก็อันนู้นก็ใช่
ใช่ใช่
ครับ
แต่อันนี้ยังเขายังไม่อันนั้นให้
คุยกันแล้วแต่ยังไม่ได้จัดการให้เรียบร้อย
แต่ครับ
แม่
อันนี้ยาวไปถึงนู่นไหมครับเนี่ย
กระทะแกเด้กระทะนั่นนี่โอ้งามเว้ย
รอแม็ก
โอ้ใส่แม็กแล้วงามเนาะ
สุดยอดแล้วเนาะ
อีหลีเด้ บ่ได้เว้าเล่นเด้งามอีหลีเด้
50,000พู้นเนาะ
นั่นแหล้ว
อิหยังล่ะ
บ่มีเวียกบ่จะมาขี่รถเล่น
พ่อข้อยสิซื้อรถไฟฟ้าให้ก็บ่เอา
นี่ไง บ่
มันช้าเลาว่ะ
บ่ทันใจ
บ่คือเวฟเลาว่ะ
แสดงว่าเราเป็นคน
75แล้วนะยังปื้นวื้นอยู่
ซ้ำพ่อแหลมตัวซั่น
อืม
แม่นบ่
เออขี่รถไฟฟ้าบ่ได้ดอกมันช้าเลาว่ะ บ่ได้บิดคันเร่ง บิดมันบ่แรงมั้ง
เอาในเซเว่นก็มีขายเด้
ต้องเป็นใน สามล้อ
พอหมอด
สามล้อแกก็ไม่เอา มันช้า
ไม่
พอหมอด
รถไฟฟ้าเดี๋ยวต้องเป็นสามล้อ
อืม
ในเซเว่นก็มีเวฟขาย
มันจะไม่ล้มไง
มีอะไรขาย
เวฟ
อืม
ทำไมถึงว่างั้น
จักผมไปซื้อข้าววันนั้นกำลังจะเข้าไปเอาไปจ่ายตังค์นะบอก
ถามว่า
เขาบอกว่า
เว็บไหมคะ
เวฟให้ครับ
อ๋อผมซื้อแล้วครับซูซูกิ
แปลวเลย
เขาได้หลายตำแหน่งนะ เทิงเป็นตลกเทิงเป็นแอดมินเดะ
เดี๋ยวเนี่ย
เรากลับไปอยู่บ้านเถาะ
โอ้ยจะกลับอยู่
อืม ครับบ่ได้ดอกเรา
อย่าลานะ
มีตลก
พอมอดอย่าลานะ
บ่ได้ดอกเรา
มีตลกแล้วเนาะ
อือ ตลก
มันเสียบเลยนะ
ส่ำพอพ่อแหลมเลาเล่นแต่บั้งไฟเนาะ เลา ยึดอาชีพหลักไว้ก่อน <laughs>
แล้วเนาะแม่นบ่
ยึดอาชีพ เอาแล้วล่ะติ
เอาบอกฮอดเนี่ยเมื่อคืนวันเกิดพ่อแหลมนั่น พอขมอดไปอวยพรนี่ปกตินี่วันเกิดเพิ่นนี่มีเซอร์ไพรส์สุปีบ่พ่อ
มี ลางเทื่อก็เอาเข้าในบั้งไฟ
ตั้งแต่อยู่แต่ก่อน
ลางเทื่อบอสโจก็เอาไว้ในบั้งไฟก็มี
อ๋อครับ
มีทุกปี มีทุกปีวันเกิดพ่อแหลมนี่มีทุกปี
เปิดกระเดือนหน้านี่แหละวันที่12
โอ้เดือนน่ะ
ข้อย 25นี่
25สิฮอดอ่ะ
ถวายพระสังฆทาน โอ้ พระทานเดี๋ยวสิกลับไป24นี่
พระประธาน พระพุทธชินราช
ภัตตาหาร
ถวายภัตตาหารเพล
ภัตตาหารเพล
12 กันยา 2514แล้วค่อย
วันที่เท่าไหร่ครับ
แต่ว่าในบัตรประชาชน
25
25
เสือกไปเป็นวันที่12 ธันวา
วันอาทิตย์พอดี
เพราะนายทะเบียนทำผิด
วันที่26วันจันทร์ก็จะไปแจกทุนให้เด็ก
ก็เลยแก้ไม่ได้กลายเป็นคน 2วันเกิดเลยทีนี้
30 ทุน
อันนี้ กลับบ้านได้ไหมครับ
กลับบ้าน โรงเรียนที่บ้านเลย
ผมตามไม่ได้ไหมครับ
รอเข้า
โอ้ ตามสบายเลยครับ
โอ้ยได้แล้วได้แล้วไปไหมเดี๋ยวผมมารับ
ตามสบายเลย
เอาเลยครับ ผมก็จะ ไปวันที่2-3 วันนี้จะไปทำบุญอยู่บ้าน
ทำบุญอีกแล้ว ทำบุญอีกแล้ว
ผมเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยนะ
ทำบุญนะ แหละ ก็ใจ
ทำบุญแล้วทำบุญแล้ว
ก็วันที่ 12ตรงกับวันพระไง
เออวันไหนก็มีเหรอวันพระเนี่ยวันเมื่อวานนี้ก็วันพระ
ผม เดี๋ยว เดี๋ยว
วันที่4วันพระ
พอการชัยอย่าบอกนะว่าจะกลับไป
เออ
เตรียมพร้อมทุกอย่างเลยเนาะ
วัดที่เคยสึกมา
เออ
ผมว่าต้องมีอะไรอยู่ที่นั่นแหละ
กลับไปดูแม่ชีซะหน่อยว่าสบายดีหรือเปล่า
ใช่ ว่ายังอยู่หรือเปล่า
กลับไปดู
นี่ค้อนผมนะจะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ค้อนถ่ายหนังเมื่อวานนะ
เออ
ผม
บังเอิญมันสีเหมือนกันเฉยๆนะเดี๋ยวจะหาว่าผมจิกมา
ป๊าดมีทุกอย่าง
ไม่เราต้องมีไว้ทุกอย่างเพราะอะไร
รถไอ้นี่ไง
รถเรามันสภาพแบบนี้
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่มีพวกนี้ไว้นะ
อืม อืม
มันยังมีกุญแจอีกอ่ะ
ผมยังมีเลยแต่ผมเก็บไว้ที่บ้าน <laughs> ไม่ได้เอามาด้วย
แต่ที่ผมแนมแล้วมันเด่นแหมนั่นน่ะถังไอ้ดับเพลิงแหมมีฮอด
เออเขาบอกให้
ใช่
ดับเพลิงเลย
คอยซื้อมาไว้อยู่ทั้งจักบาทแน่นี่
สุดยอด
1,400
เราซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อโลตัสเลยอ่ะ
มันมีถังเล็กก็มี
อ๋อ
โลตัสใหญ่โกลบอลเฮาส์
อ๋อ จะ มันมีที่แขวนของผมมีที่แขวนอยู่
แต่เป็นมันต้องใช้ถังเล็ก
อืมถังเล็กจะซื้อถังเล็กมาใช้ไว้
อ่าถังขนาดเล็กนะ
แต่ต้องเป็น
ถังเล็กมีอยู่โกลบอลเฮาส์เด้อ
ถัง
ถังเล็กๆเท่าแขนก็มี
อ๋อ
เราซื้อไว้ก็ดีเวลาฉุกเฉินมาผมเคยเจอแล้ว
อืมเนี่ย
มีสีน่าจะเป็นสีใช้สีเขียว
อันตรายเนาะ แล้วก็รถตู้นี่ต้องมีไอ้ค้อนทุบไอ้ มันมีไว้อยู่แล้วแม่นบ่นั่นรถตู้รถหยังจั่งซี้
ค้อนทุบกระจก
อาใช่
ถ้าไม่มีก็นี่เลย
ถุงมือนี่ผมไว้จับงูนะ
<chuckles> จริงเหรอ
นี่ผมไว้จับงู
งูอยู่บ้านหลายแม่นบ่
ก็เวลามีชาวบ้านแจ้งมาตอนเป็นกู้ภัยอ่ะ
อืม
ก็จะใช้ตัวนี้จับ
เอานึกว่าใคร
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถออกมานี่เฮ็ดหยังหูบ่ มาแอบคุยโทรศัพท์ อ้าวมีแผน สิทธิ์เอ้ยเขาโหมันและละสิทธิ์อ้าวไปไหนอ่ะ
พ่อกานต์ชัยรู้โลกรู้
ไปเลย
มาแอบคุยโทรศัพท์นั่นน่ะ
อยู่ไม่ได้เลย
โอ้พ่อแคมปิ้งพอดีเลยเย็นนี้นะสุดยอดเลยตรงนี้นะ
โว้ยทิ้งเหรอ
ฟืนก็มีแล้วเนาะ
ไม่ได้ทิ้ง
อืม
ฟืนก็มีแล้ว
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับจักหน่อยก็สิได้ไปประกาศแล้วเด้อ
อ่ะ สวัสดีลูกเต้าสู่คู่สู่คนเด้อ
เอ อ
โอ้ยปวดขี้แล้วบัดนี้
บักใดมันมักลักไก่
เออบักไหนมันลักไก่เดี๋ยวนี้ฮะ
<laughs>
บ้านนี้ พ่อใหญ่แหลมแล้วว่า เฮ็ดให้พ่อจะขั้นแน่แบบนี้ว่าซั่น
โอ้ยรถเราอยู่ไสหั่นรถเราที่ซื้อมาน่ะ
ก็ถามหารถแล้ว
เออ
มีแต่รถแม่นุ่ยเด้นั่น
บ่รถเราซื้ออีกปีกายคันหนึ่งเด้
อ๋อคันนั้นอยู่บ้านมันว่ามัน
อ๋อ
นั่นบ่
ขี่บ่ได้
ให้นั้นไปแล้ว
ให้ลูกชายเหรอ
ก็เฮ็ดได้
ให้ลูก
อืม
ทำได้
ได้เบิดนั่นล่ะ
บ่มีปัญหาเฮ็ดได้ทำได้
ไม่คันนี้ก็ทำได้คันของแก
ที่ผมคุย
เชื่อไหมว่าผม ทั้งหมดนี่เท่าไหร่รู้ไหม ให้เมียประเมินมาให้6,000 กว่า
อืม
ซื้อแต่
หลังคาผมซื้อมา 5,000 นอกนั้น ราคาหลักร้อย
ก๊อกๆแก๊กๆอืม
สติกเกอร์อะไรต่างๆแรง ผมไม่คิด ค่าแรง ผมจะไปคิดกับใคร
แต่เมื่อ
ถ้าทำให้เมียต้องคิดกับเมีย
เห็นที่ตอน พ่อคำมอดเล่าให้ฟังว่าที่ว่าไอ้นั่นมันอยู่ข้างบนน่ะที่นอนแต่ข้างล่างใส่ถังน้ำมันน่ะ
อ้าว พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ